ก็ผ่านไปแล้วสำหรับการเปิดตัว iPhone 14 นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูฟีเจอร์เด็ดกันว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็เรียกได้ว่า iPhone 14 เนี่ยได้รับการจับตามองอย่างมากเลยนะฮะ เมื่อคืนเนี่ยก็ปล่อยฟีเจอร์เด็ดออกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าอ่าสิบสามไปสิบสี่เนี่ยคุ้มไหม อันนี้ก็แล้วแต่เงินของคุณนะ แต่ถ้าใช้ iPhone แปด Plus หรือว่า เอ็กซ์ อาร์ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำว่าเปลี่ยนได้นะครับ iPhone 14 นะครับ ก็มีออกมาด้วยกัน สี่ รุ่นนะครับ นั่นก็คือ iPhone 14 iPhone 14 Plus นะครับ iPhone 14 Pro และ Pro Max ตัวเด็ดเลยนะฮะ iPhone 14 ตัวนี้ครับ มี Dynamic Islands นะครับ ถามว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ เขาปรับปรุงใหม่นะครับ ไม่ใช่การเจาะรูแบบธรรมดาแล้วฮะตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการแสดงผลแบบแอนิเมชันนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆ การโทรนะครับ แล้วก็โอ้โหหลายๆอย่างเลยเนี่ย ใช้ในนี้ได้เลย มันจะแสดงผลด้านบนเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันกลมกลืนมากยิ่งขึ้นนะ ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆนะที่แบบโอ้โห เป็นแบบแถบๆมาเลยนะ เออ แต่อันเนี้ยพี่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะนะครับ จริงๆ ต่อไปนะครับเป็นฟีเจอร์ Always on Display นะครับ ก็เทคโนโลยีนี้เมื่อเราล็อกหน้าจอแล้ว นาฬิกาหรืออะไรก็ยังแสดงผลอยู่ แต่ผมว่าบางคนก็ชอบนะ บางคนก็ไม่ชอบ อันนี้ผมมองว่าเฉยๆนะครับ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ที่ต้องแบบโชว์ตลอดเวลาว่าแบบเอ้ย กี่โมงแล้วหรือมีแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้นะ คือมันคือมันโชว์ตลอดจริงนะครับ มันจะลดอัตราการ refresh rate แล้วก็ลดแสงลงนะฮะ ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันก็ดีนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ใช้แบตเยอะๆเนี่ย ผมมองว่ามันก็กลายเป็นว่ามันก็มาเปลืองแบตตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะฮะ แต่ว่าฟีเจอร์นี้นะครับจะมีเฉพาะใน iPhone 14 Pro และ Pro Max เท่านั้นนั่นเองนะฮะ อย่างต่อมานะครับนั่นก็คือหน้าจอใหม่นะครับ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะฮะ ซึ่งให้ความสว่างเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งถามว่าแสงเยอะมันดียังไงนะครับ แสงหน้าจอเนี่ยเวลาเราเล่นในที่แสงเยอะๆ สมมติโหมดกลางแจ้งนะครับเนี่ยเราสามารถดันได้ถึง สองพัน นิต ซึ่งมันสว่างมากแล้วมันสามารถสู้แสงได้นะฮะ แล้วมันสู้แสงได้เนี่ยเราก็จะมองเห็นไม่ต้องไปหลบมองๆอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เนี่ยก็สามารถดันได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย นิต ซึ่งเยอะเหมือนกันนะครับ เยอะจริงๆทำให้ได้ภาพที่คมชัดเต็มอรรถรสนั่นเองนะฮะ เป็นไง ชอบหรือเปล่านะครับ ยังไม่พอเดี๋ยวไปดูต่อนะฮะสำหรับตัวชิปนะครับ เอ สิบห้า Bionic นะครับยังอยู่นะฮะ แต่ว่าเป็นตัวที่ปรับปรุงขึ้นมา ซึ่งมีการเพิ่ม จี พี ยู เป็น ห้า แกนนะครับ ซึ่งทำให้การแสดงภาพกราฟิกเนี่ยแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่แต่ชิป เอ สิบห้า Bionic นั้นจะอยู่ในเฉพาะ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus เท่านั้น ชิป เอ สิบหก Bionic จะอยู่ใน iPhone 14 Pro และ Pro Max เท่านั้นเหมือนกันนะฮะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแรงยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่ง ซี พี ยู และ จี พี ยู เนี่ยแบบโคตรแรง เรียกว่าแรงที่สุดแล้วแบบ คือไม่รู้ Android ถึงไหนแล้วนะ แต่ว่า iPhone เนี่ยมันแรงมากๆ แรงโคตรๆนะครับ ยังไงก็ขอโม้ไว้ก่อนว่าแรงจริงๆ เรื่องการประมวลผลต่างๆเนี่ย ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยว่า iPhone 14 เนี่ย มันแจ่มอย่างแน่นอนครับ อ้าว ไม่สิ สิบสี่ Pro และ Pro Max นะครับ ชิป เอ สิบหก Bionic รวมถึงยังใช้พลังงานที่น้อยลงด้วยนะ ซึ่งทำให้ iPhone 14 Pro และ Pro Max เนี่ย ทั้งแรงทั้งอึดประหยัดพลังงานนั่นเอง มาถึงด้านกล้องกันบ้างนะสำหรับ iPhone 14 นะครับ และ สิบสี่ Plus นั่นเองนะก็มาพร้อมกับอัลกอริทึมแบบใหม่ที่สามารถประมวลผลภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์กล้องตัวใหม่เนี่ยมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แถมรูรับแสงเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นมากถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ประสิทธิภาพในการถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยมากขึ้นถึง สองจุดห้า เท่าครับในกล้องหลักนะครับ แล้วกล้อง Ultra Wide เนี่ยเพิ่มมากขึ้นถึง สอง เท่านั่นเองนะครับ ส่วนตัว Flash True Tone เนี่ยก็ทำให้มันสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กล้องหลังของ iPhone 14 Pro และ Pro Max มีการอัปเกรดจาก สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลเป็น สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซล ซึ่งเบิ่มเบิ่มเคอเลยนะฮะ เรียกได้ว่า สี่ เท่าของมันเลยนะฮะ และมีขนาดใหญ่ขึ้นถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับ iPhone สิบสาม Pro นะครับ รองรับการถ่ายภาพด้วยเทคโนโลยี Quad Pixel นะฮะ ซึ่งทำให้คุณเวลาถ่ายภาพเนี่ย เวลาคุณ crop ออกมาเนี่ย มันก็ยังชัดอยู่นะครับ เป็นไง โคตรเฟี้ยว มันแจ่มเสียจริงนะฮะ อย่างต่อมาที่ดีขึ้นนั่นเองก็คือการถ่ายวิดีโอนะฮะ ก็จะเพิ่มโหมด Action เข้ามานะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์เสริมเลยนะฮะ ก็คือเรียกว่าซื้อมาปุ๊บเปิด Action Mode ถ่ายเลย มันแบบกันสั่นได้ดีมากๆนั่นเองนะฮะ และในส่วนที่เพิ่มมาของ Cinematic Mode นะครับ นั่นก็คือรองรับ สี่ เค แบบ เอช ดี อาร์ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวิ ซึ่งอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทั่วไปก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะฮะสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับ Apple บอกว่านี่เป็นแบตเตอรี่ที่อึดที่สุดเท่าที่ iPhone เคยมีมานะครับ ก็เรียกได้ว่า iPhone 14 Plus เนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง ยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับ ก็อึดมากๆ แล้วก็ iPhone 14 เนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้ว Pro Pro Max เนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดวันนั่นเองนะฮะ แต่ก็ยังไม่รู้ความจุนะว่าประมาณไหน แล้วแต่การใช้งานด้วยจริงๆ อันนี้พูดยากนะครับ มาถึงฟีเจอร์เพื่อความปลอดภัยกันบ้างครับ นั่นคือ Crash Detection นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็เมื่อเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถชนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะสามารถ detect ได้แล้วก็โทรหาเบอร์ฉุกเฉินโดยอัตโนมัติเลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีนะครับ ดีมากๆเลย ถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันสามารถช่วยชีวิตเราได้สำหรับฟีเจอร์สุดท้ายของ iPhone 14 นะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์ส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ผ่านทางดาวเทียมนะฮะ ก็เมื่อเราอยู่ที่ห่างไกล เช่น ภูเขาลำเนาไพรหรือว่าที่ห่างไกลชนบทอะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วมีอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ย ยังไงก็ตามแต่เนี่ยที่เราต้องการใช้ความช่วยเหลือจริงๆเนี่ย เออ เราสามารถติดต่อทางดาวเทียมได้ เมื่อ iPhone 14 นะครับ ส่งสัญญาณไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งพิกัดแล้วก็แบตที่เหลืออยู่นะครับไปให้ปลายทางนะครับ ซึ่งจะขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ได้นะฮะ แต่เบื้องต้นเนี่ยยังเปิดให้ใช้งานเฉพาะบางประเทศนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นทั้ง สี่ รุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างครับ ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าเดือดจริงๆนะฮะ เดือดมากๆเลย ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ iPhone 14 วันนี้นะฮะ โห เรียกได้ว่าฟีเจอร์นี่ดีมากเลย แต่ถ้าอยากดูตัวเต็มเนี่ยให้ไปดูที่ของ Apple ได้เลยนะฮะ วันนี้ผม thuntsr ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ iPhone 14 นะฮะ ประเทศไทยเป็น Tier one นะฮะ สามารถสั่งจองได้ เร็วๆนี้ไปดูในเว็บได้เลยนะครับ เหมือนกัน